อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งปี เสียงแตกร้าวดังอยู่ข้างหูหวังหลินในกะโหลกผุดรอยร้าวขึ้นมาและตรงหน้าอกเริ่มมีกระดูกแตกกระจาย นาทีความเป็นความตายหวังหลินหลับตาลงทุกอย่างในโลกกลายเป็นเท็จความเจ็บปวดทั้งหมดสูญสิ้น ขณะเดียวกันหวังหลินยกแขนขึ้นมาสะบัดทั้งที่ยังหลับตาคลื่นสะบัดทำให้ท้องฟ้ามัวหมองพื้นปฐพีเหี่ยวแห้งกลิ่นอายของสามเผ่าโบราณหายไป ส่วนหนึ่งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและอีกส่วนลอยเข้าสู่พื้นดินเต่าแห่งความฝันผสานกับความฝันยุคโบราณความฝันนี้จะกลายเป็นความฝันของข้ากลิ่นอายของสามเผ่าโบราณเปลี่ยนกลายเป็นพลังแห่งความฝันเพื่อสร้างสรรค์วิชาของข้าความฝันนิรันดร์กาล ด้วยสายตาของข้าที่ปิดลงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องเท็จเมื่อข้าลืมตาขึ้นจงเข้าสู่ความฝันของข้า หวังหลินพลันลืมตาหวังหลินศึกษาวิชาความฝันยุคโบราณมาและถึงแม้มันจะแข็งแกร่งแต่ก็มีขีดจำกัด วิชาความฝันยุคโบราณเป็นวิชาที่เจ้าของโล่จำทุกอย่างเอาไว้และเปลี่ยนมันเป็นความฝันเพื่อสังหาร อย่างไรก็ตามหากเจ้าของโล่เสียชีวิตไปความฝันก็จะพังทลายลงและไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ วิชาเต๋าแห่งความฝันที่หวังหลินคิดค้นขึ้นมาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้ ตอนนี้หวังหลินกลายเป็นเจ้าของโล่และเป็นเจ้าของความฝัน เมื่อเขาเป็นเจ้าของความคิดทุกอย่างของเขาสามารถเปลี่ยนทุกอย่างในความฝันได้ ยามที่ลืมตาขึ้นมาเขากลายเป็นความฝันยุคโบราณ ดวงตาที่เปิดออกและภาพฟ้าดินเกิดการสั่นสะเทือน สวรรค์กลายเป็นดวงตาพื้นดินกลายเป็นดวงตาของเขาเช่นเดียวกัน เมื่อลืมตาโลกพลันเปิดออกกลายเป็นดวงตาของหวังหลิน ชายวัยกลางคนถึงกับหน้าซีดพลันหันกลับไปมองสิ่งที่เห็นทำให้ตกตะลึงจนตื่นจากความบ้าคลั่งเขาเห็นดวงตาปรากฏขึ้นในโลกเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและจิตสังหารท้องฟ้าด้านบนคือเปลือกตาบน ปฐพีด้านล่างคือเปลือกตาล่างรวมกันกลายเป็นดวงตาขนาดยักษ์หากแค่นี้เขาคงไม่หวาดกลัวสิ่งที่ทำให้หวาดกลัวคือสิ่งที่เขาเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณสัมผัสวิญญาณแผ่กระจายทะลุออกไปจากโลกมายาแห่งนี้เขาเห็นใบหน้ายักษ์ด้านนอกร่างกายของเขาเผชิญหน้ากับดวงตาข้างซ้าย มันไม่ใช่เพียงแค่ใบหน้าแต่ยังเป็นร่างใหญ่ยักษ์เกินเปรียบเทียบ ร่างนั้นสวมชุดสีขาวเรือนผมสีขาวสะบัดพลิ้วในสายลมมันคือหวังหลิน เหตุการณ์นี้ทำให้เขาตกตะลึงและชะงักอยู่ตรงนั้น เขาไม่กล้าเชื่อสิ่งที่กำลังเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณและสองตา ร่างกายแข็งค้างในตาซ้ายของหวังหลินมีความหนาวเย็นเสียดแทงและค่อยๆหลับตาลง พลังอำนาจที่สามารถสังหารได้ทุกสิ่งแผ่กระจายออกมาเป็นไปไม่ได้ชายวัยกลางคนหันกลับไปมองหวังหลินที่ตนเองกำลังฉีกกระชากแต่เมื่อเขาหันกลับมากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หวังหลินหายตัวไปแล้วไม่เพียงแต่หวังหลินที่หายไป แต่โลกใบนี้กลับไม่มีสิ่งใดอยู่นอกจากเขาสัมผัสความหวาดกลัวผุดขึ้นมาเต็มจิตใจทันที นี่มันวิชาแบบไหนกันใบหน้าท่าทางซีดเผือดดวงตาหวาดกลัวและรีบถอย แต่เขาไม่ได้เร็วไปกว่าโลกที่กำลังแตกสลายดวงตาซ้ายหวังหลินค่อยๆปิดลงข้าไม่เชื่อทั้งหมดหลอกลวงชายวัยกลางคนหันมองบนท้องฟ้าที่กำลังตกลงมาและส่งกำปั้นใส่เกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องแต่เขาไม่สามารถหยุดอะไรได้แล้ว นาทีต่อมาโลกบีบตัวลงอย่างต่อเนื่องจนเหลือพื้นที่เพียงไม่กี่พันฟุตชายวัยกลางคนยกแขนขึ้นค้ำฟ้าและยันเท้าไว้กับพื้นดินสีหน้าท่าทางบิดเบี้ยวจากความเจ็บปวดที่กำลังต่อต้าน ทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวงเสียงดังปังสองเข่าพังทลายและคุกเข่าลง โลกบีบรัดจนกระทั่งเหลือความสูงไม่กี่พันฟุตเท่านั้นข้าคือลูกของเย่โม่ข้าถือกำเนิดขึ้นจากแก่นโลหิตจากศีรษะเขาข้าไม่แพ้ผู้อ้างตนเป็นลูกของเยโม่พลานร้องคำรามอย่างเจ็บปวดสองแขนระเบิดโลกมืดลงและปิดสนิทไม่มีช่องว่างเหลืออยู่แม้เพียงเศษเสี้ยวหากมองไกลๆดวงตาซ้ายของวังหลินปิดลงอย่างสมบูรณ์ จากนั้นร่างกายกระพริบวูบวาบและหายวับเป็นละอองแสงความฝันสิ้นสุดเมื่อความฝันจบลงโลกเลือนหายไปพวกเขายังอยู่ในอวกาศด้านนอกค่ายกลกงล้อเซียนนับหมื่นที่กำลังเฝ้าดูต่างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากมุมมองของแต่ละคนลูกของเยโมหยุดชะงักอยู่ตรงนั้นและเริ่มร้องคำรามอย่างเจ็บปวด ไม่มีสิ่งใดเบื้องหน้าเขาหวังหลินยืนหลับตาห่างออกไปหลายหมื่นฟุต หลังจากนั้นไม่ถึงสิบลมหายใจหวังหลินพลันลืมตาขึ้นมา ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและจิตสังหารสองเท้าก้าวออกไปดุจอุกกาบาตกระบี่โลหิตปรากฏขึ้นในมือขวาในทันทีที่หวังหลินเข้าใกล้ลูกของเยโม ตอนที่ลูกของเยโมลืมตาขึ้นมาและเผยอาการงุนงงหวังหลินฟาดฟันด้วยกระบี่โลหิต ร่างอีกฝ่ายถูกหั่นเป็นสองท่อนแม้แต่ตอนกำลังจะตายสายตายังคงสับสน ร่างสองส่วนเปลี่ยนกลายเป็นหยดโลหิตสีม่วงแปดหยดลอยเข้าหาหวังหลินและเข้าไปในหน้าผาก หวังหลินเหน็ดเหนื่อยมาก หลังจากได้รับแปดโลหิตมาเขาไม่ได้ดูดซับในทันทีแต่ก้าวเท้าอีกครั้งเข้าหาค่ายกลกงล้อพอเข้าไปในค่ายกลได้สำเร็จจึงไม่สามารถระงับอาการบาดเจ็บได้อีกต่อไปและกระอักโลหิต หวังหลินนั่งลงข้างซื่อจื่อเฟิงทันทีและเริ่มฟื้นฟู การต่อสู้ก่อนหน้านี้อันตรายมากการสังหารลูกของเย่โม่นั้นเป็นงานยากยิ่งสำหรับหวังหลินหากไม่ใช้คันศรลี่กวงแม้เขาจะเอาชนะมาได้แต่ก็บาดเจ็บเพราะวิชาผ่าสวรรค์อันน่ากลัวนั้น วิชาผ่าสวรรค์ยังคงทำให้หวังหลินรู้สึกกลัว เส้นโลหิตยังคงอยู่กลางหน้าผากทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความฝันยุคโบราณนั้นเป็นเรื่องจริงเขาเกือบจะถูกแยกเป็นชิ้นๆและถูกสังหารตอนนี้เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกหลายหมื่นคนเห็นเขากำลังฟื้นฟูตัวเองผ่านไปสักพักจึงเกิดเสียงคำรามเต็มไปด้วยจิตสังหารดังกึกก้อง มันบาดเจ็บมันกำลังฟื้นฟูนี่เป็นโอกาสดีที่สุด เมื่อมันบาดเจ็บค่ายกลกงล้อจึงไม่อาจทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ทำลายค่ายกลและสังหารมัน เหล่าเซียนนับหมื่นกำลังเลือดร้อนเมื่อเห็นว่าหวังหลินบาดเจ็บทั้งหมดพุ่งเข้ามาหาหวังหลินที่อยู่ในค่ายกล ขณะที่เหล่าเซียนโจมตีอย่างบ้าคลั่งค่ายกลรับการโจมตีและเกิดการบิดเบี้ยวชื่อจื่อเฟิงนั่งข้างหวังหลินด้วยแววตากังวล ด้านนอกค่ายกลนั้นเซียนขั้นที่สามจำนวนห้าคนซึ่งมีอาการบาดเจ็บกำลังกัดฟันแน่นและทะยานออกมาพวกเขาเริ่มโจมตีกระหน่ำใส่ค่ายกลด้วยวิชาเพลิงนรการค่ายกลสั่นสะเทือนเบาๆดวงวิญญาณทาสนับไม่ถ้วนผลักดันค่ายกลเพื่อสะท้อนการโจมตีทำลายล้างทั้งหมดทว่าในขณะที่ชื่อจื่อเฟิงเป็นกังวลมู่ปิงเหมยและสตรีชุดชมพูเองก็กังวลเช่นเดียวกัน หวังหลินลืมตาขึ้นมาส่งสายตาเยือกเย็น แม้ข้าจะบาดเจ็บข้าก็ฆ่าพวกเจ้าได้ไม่ยาก หวังหลินระงับอาการบาดเจ็บแขนขวาสร้างผนึกและกดลงใส่ค่ายกล กงล้อจงปรากฏและหมุนหวังหลินคำรามพลางใส่พลังเข้าไปในค่ายกล ค่ายกลเริ่มส่งเสียงและมีกงล้อยักษ์ปรากฏด้านนอกค่ายกล กงล้อนี้มีดวงวิญญาณทาสนับไม่ถ้วนกำลังผลักดันให้มันหมุน มันมีพลังมากพอจะเปลี่ยนแปลงการทำงานของโลกใบนี้ขณะที่หมุนจึงระเบิดพลังแห่งความตายออกมาด้วย เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมดสั่นสะท้านร่างกายระเบิดจนเหลวแหลก ดวงวิญญาณดั้งเดิมถูกดูดซับให้กลายเป็นทาสรับใช้เพื่อหมุนกงล้อต่อไป เซียนดินแดนชั้นนอกหลายหมื่นคนต่างก็ถอยร่นด้วยความหวาดกลัวพริบตาเดียวกงล้อหมุนไปได้ถึงสามรอบเหล่าผู้คนตายไปมากมายเซียนดินแดนชั้นนอกยามนี้สติกระเจิงไปหมดพวกเขาทะยานหนีและไม่กล้าแม้แต่หันมามอง หวังหลินพลันยืนขึ้นและสะบัดแขนหยดโลหิตเทพปรากฏขึ้นมาจากกลางหน้าผากปรากฏคันศรลี่กวง หวังหลินรั้งสายคันศรจนเต็มเหนียว แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่แววตาจ้องมองไปยังอวกาศด้านนอกค่ายกลด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยมก้าวเท้ามาอีกก้าวข้าจะสังหารเจ้าอีก พอเอ่ยเช่นนั้นระลอกคลื่นดังกึกก้องอยู่นอกค่ายกลระยะพันฟุตและปรากฏราชันขึ้นมาเขาจ้องมองหวังหลินขบคิดอยู่นานและจึงจากไป หลังจากราชันจากไปหวังหลินเก็บคันศรลี่กวง อาการบาดเจ็บของเขาย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิมโลหิตไหลออกจากมุมปากและนั่งลง การเวลาไหลดุจสายน้ำไม่มีหยุดพริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกเก้าเดือนช่วงระยะเก้าเดือนนี้ไม่มีเซียนดินแดนชั้นนอกคนใดย่างกรายเข้ามาเลยซื่อจื่อเฟิงอุ่นสุราหลายรอบแต่เขาไม่เคยดื่มมันอีกเลย จากนั้นผ่านไปครบหนึ่งปี ชื่อจื่อเฟิงมองหวังหลินด้วยสีหน้าซับซ้อนเกินอธิบายก่อนจะถอนหายใจเบาๆและจากไป ต่อจากนางคนที่มาหาหวังหลินคือสตรีชุดชมพู ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก หลี่เฉียนเหมยผอมแห้ง พอเดือนที่ห้านับตั้งแต่สตรีชุดชมพูอยู่ข้างกายหวังหลินเขาก็ลืมตาขึ้นมาและพ่นอากาศเหม็นออกจากปากดวงตาถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างสดใส ทว่าในสายตายังมีความเหนื่อยล้า หวังหลินได้รับบาดเจ็บจากวิชาผ่าสวรรค์ยามนี้พอคิดถึงมันจึงรู้สึกว่าพลังอำนาจช่างน่าหวาดกลัว ท่านตื่นแล้วสตรีชุดชมพูผู้สวยแสดงดวงงามกำลังนั่งข้างกายหวังหลินนางมองเขาด้วยรอยยิ้ม นางไปแล้วหวังหลินหันกลับมาและพบว่าซื่อจื่อเฟิงจากไปแล้วเหลือเพียงแต่มู่ปิงเหมยที่นั่งนิ่งอยู่ไกลๆท่านใช้เวลาฟื้นฟูมากกว่าหนึ่งปีน้องหญิงชื่อจื่อจากไปแล้วสตรีชุดชมพูเอ่ยขึ้นเบาๆ แววตางดวงงามของนางจับจ้องที่หวังหลินและเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ก่อนนางจากไปนางขอให้ข้าส่งข้อความหนึ่งให้ท่าน นางจะไปที่ดาวฉิงหลิงแต่นางไม่ได้ไปหาเชี่ยฉิงสิทธิ์ที่ท่านเอ่ยถึง หวังหลินขบคิดเงียบๆเล็กน้อยและพยักหน้าตอนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรจะพูดขณะที่หวังหลินขบคิดสตรีชุดชมพูเงียบลงเช่นกัน ดาราจักรเงียบสนิทพอไม่มีเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกเข้ามา บางครั้งก็ได้เห็นดวงดาวส่องประกายอยู่ไกลลิบแสงอ่อนๆของดวงดาวช่างงดงามในท้องฟ้าดวงดาวและแสงดาวอยู่คู่กันกับสองชายหญิงความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกอุบัติขึ้นระหว่างสองคน หลังจากนั้นสักพักนางก็มองหวังหลินด้วยท่าทางอันซับซ้อนเอ่ยขึ้นบางเบา หลายปีมาแล้วตั้งแต่ที่เราแยกจากกันท่าน รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร หวังหลินไม่ได้มองนางเขามองดินแดนชั้นในและเอ่ยอย่างสงบนิ่งผีเสื้อสีแดงเช่นนั้นท่านก็รู้อยู่แล้วนางหลับตาลง เป็นโจหวู่ไท่ที่ย้ำเตือนข้าเขาค้นพบค่ายกลในเฉวยยี่ที่มีเส้นผมของเจ้าหนึ่งเส้น ดูเหมือนเจ้าจะหลีกเลี่ยงหายนะครั้งนั้นได้ด้วยค่ายกลนั้นค่ายกลนั้นปรากฏขึ้นในสายตาหวังหวังหลิน สตรีชุดชมพูผู้นี้คือผีเสื้อสีแดง ทว่าสตรีผู้เย่อหยิ่งในอดีตเปลี่ยนไปมากแล้วนับตั้งแต่นั้นความเย่อหยิ่งถูกซ่อนเอาไว้ส่วนลึกมองจากภายนอกจึงไม่อาจเป็นความแพรวๆดั่งผีเสื้อเช่นการก่อนท่านยังจำเรื่องที่เกิดขึ้นในแดนสวรรค์พิรุณได้ไหม ตอนนั้นเราต่อสู้กันผีเสื้อสีแดงยิ้มแย้มพลางนึกถึงอดีตและพูดกับหวังหลินดุจสหาย มีช่วงหนึ่งที่ข้าเกลียดท่านหวังหลินท่านตัดแขนข้าไปหนึ่งข้างในแดนสวรรค์พิรุณ หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นและลูบจมูกโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรข้าไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาพูดกันแบบนี้หลังจากนั้นอีก สองพัน ปี ตอนที่ผีเสื้อสีแดงเห็นหวังหลินลูบจมูก นางจึงยิ้มออกมาดวงตาหรี่ราวกับพระจันทร์เสี้ยวดูน่ารักน่าชังเป็นอย่างยิ่ง ตอนนั้นเจ้าต้องการฆ่าข้าแม้ข้าไม่ได้ไปล่วงเกินเจ้าก็ตามหวังหลินส่ายศีรษะและหัวเราะออกมาด้วย แม้น้องหญิงชื่อจือจะไปแล้วนางทิ้งสุราเอาไว้ที่นี่ ผีเสื้อสีแดงมองหวังหลินพลางคว้าขวดสุราและยื่นส่งให้เขา หวังหลินรับขวดสุราและดื่มไปหนึ่งจิบ ตอนนั้นบนดาวซูซาคูบด้วยตอนที่เราต่อสู้ท่านขโมยแส้ฟาดวิญญาณของข้าผีเสื้อสีแดงหัวเราะทั้งหมดนั้นเป็นอดีตไปแล้วแต่เจ้าก็ยังจำได้หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นและไม่รู้ว่าต้องพูดอะไร ข้าจำได้สิหากข้าไม่บาดเจ็บสาหัสข้าคงไม่ถูกคนอื่นควบคุมพูดถึงตอนนั้นแล้วต้องขอบคุณท่านที่แช่แข็งข้าไว้ในสุสานซูซาคุพอคิดถึงอดีตผีเสื้อสีแดงก็ถอนหายใจ ระหว่างเราไม่มีความเกลียดชังฝังลึกทั้งหมดนั้นในตอนนี้เป็นเพียงอดีตเจ้าขอให้ข้าไปที่เฉวยยี่เพื่อค้นหากุหลาบสีฟ้าและข้าพบมัน ผีเสื้อสีแดงคือสตรีที่ทำให้เขาเกิดความประทับใจฝังลึกที่สุดนอกจากลี่มู่หวานและหลิวเหมย ร่างของนางงดงามดุจผีเสื้อสตรีผู้มีความภาคภูมิใจคนนี้เป็นคนที่ยากจะลืมเลือน นางบรรลุขั้นตัดวิญญาณในเวลาเพียงแค่ร้อยปีและเป็นสตรีที่สวรรค์ประทานพร ตอนนั้นข้าไม่คิดว่าท่านจะมาถึงจุดนี้ได้ทุกอย่างเหมือนฝันไปข้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงผีเสื้อสีแดงส่ายศีรษะ การเวลาผ่านไปในชั่วพริบตาผ่านไปอีกสามวัน หวังหลินไม่ได้ฟื้นฟูพลังแต่รื้อคืนความทรงจำร่วมกับผีเสื้อสีแดง ทั้งสองค่อยๆรื้อฟื้นความรู้สึกราวกับเป็นเซียนที่ยังอ่อนแอความรู้สึกนี้อบอุ่นและสบายใจยิ่ง ต่อจากนั้นในการต่อสู้ระหว่างดาราจากทุกชั้นฟ้าและพันธมิตรเซียนข้าเห็นท่านแต่ท่านจำข้าไม่ได้เลยผีเสื้อสีแดงมองหวังหลินนางเห็นเขาบนดาวซูซาคุและเฝ้าดูแสงของเขาส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆแสงนี้แผ่กระจายออกไปจนครอบคลุมทั่วทั้งดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกผีเสื้อสีแดงรู้สึกชื่นชมในตัวหวังหลินในชีวิตนางไม่มีใครที่ชื่นชอบหากจะมีสักคนก็คงเป็นหวังหลินอย่างไรก็ตามทั้งสองไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อธิบายออกมาไม่ได้นางไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร บางทีคงเหมือนสุรายิ่งเวลาผ่านไปยิ่งเกิดเป็นความรู้สึกคุ้นเคย การสนทนาของทั้งสองค่อยๆเงียบลงหลังจากผ่านไปไม่กี่วัน หวังหลินเริ่มบ่มเพาะฟื้นฟูพลังผีเสื้อสีแดงเพียงแค่นั่งเงียบๆจ้องมองหมู่ดาว ในสายตามีคำถามความซับซ้อนและเป็นประกายอยู่ในนั้น หนึ่งเดือนสองเดือนการเวลาผ่านไปถึงเดือนที่เก้าของปีที่สอง ในวันนี้แสงสีฟ้าบางเบาปรากฏขึ้นด้านนอกค่ายกลและค่อยๆเต็มไปทั่วดาราจักรแสงสีฟ้าเข้าทับแสงอื่นทั้งหมดทั่วทั้งดาราจักรกลายเป็นสีฟ้าไปหมดแสงสีฟ้าดุจน้ำทะเลย้อมค่ายกลกงล้อทำให้เกิดความรู้สึกงดงามแต่โศกเศร้า สีฟ้ามักจะทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าและหดหู่ หวังหลินลืมตาขึ้นมามองแสงสีฟ้าด้านนอกค่ายกลและขบคิดเงียบๆเขาเห็นสองร่างกำลังเดินออกมาจากแสงสีฟ้าเป็นหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรีเป็นพ่อและลูกสาวทั้งสองคือปรมาจารย์ตะวาความฝันและหลี่เฉียนเหมย หลังจากคิดอยู่หนึ่งปีเก้าเดือนปรมาจารย์ตะวาความฝันเลือกที่จะมาหาเขาและลูกสาวหยุดอยู่นอกค่ายกล สายตาหวังหลินกวาดผ่านไปที่หลี่เฉียนเหมยหลี่เฉียนเหมยยามนี้ผอมบางลงไปมากสีหน้าท่าทางของนางมัวหมองนางไม่มีรูปร่างดีเหมือนแต่ก่อนพอหวังหลินมองเข้ามานางจึงมองหวังหลินด้วยท่าทีขมขื่น ในโลกนี้นอกจากลี่มู่หวานแล้วหวังหลินสามารถจดจำหลิวเหมยได้เพราะหวังผิง จดจำผีเสื้อสีแดงได้เพราะเวรกรรมของทั้งสองหลี่เฉียนเหมยเป็นประสบการณ์ที่งดงามและไม่มีวันลืม ทั้งคู่รู้จักกันเพราะเรื่องสามคำถามและเพราะแสวงหาเต๋าจึงพบกันอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่หลี่เฉียนเหมยได้กล่าวเอาไว้ตอนนั้นยังคงแจ่มชัดอยู่ในใจหวังหลินไปตลอดกาล หากมีวันใดวันหนึ่งเมื่อข้าไม่อยู่ที่นี่ ท่านจะยังจำได้หรือไม่ว่ามีสตรีผู้หนึ่งนามว่าหลี่เฉียนเหมยอยู่ในชีวิตท่าน หวังหลินไม่สามารถทำให้ตัวเองลืมหลี่เฉียนเหมยได้ นางป้ายโลหิตตัวเองใส่รูปปั้นเขาเป็นเวลาสิบปีจนความงดงามของนางเหี่ยวเฉา นางกระทั่งออกไปหาเม็ดยามาให้เขา จากนั้นในรอยแยกที่อยู่ในทะเลเมคานางใกล้ตายและใกล้จะหลับตาลงในสายตานางไม่มีความเสียใจ เพื่อนางแล้วหวังหลินจึงออกไปดินแดนชั้นนอกเพื่อหาปรมาจารย์ตาวาความฝันเพื่อให้นางได้มีชีวิตอยู่ต่อจากนั้นนางก็ตื่นหวังหลินปืนป่ายภูเขาฟ้าพร้อมกับเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล เขาเพียงต้องการไปเห็นหน้านางและดูว่านางตื่นหรือไม่ แต่คำว่าเจ้าเป็นใครเสมือนคมมีดที่ตัดขาดทุกสิ่งอย่างประโยคนั้นทำให้หวังหลินตระหนักได้เป็นอย่างดีและล้มเลิกการต่อต้านเขายอมให้แรงกดดันจากภูเขาฟ้าผลักเขาออกไปไกลแสนไกล หวังหลินมองหลี่เฉียนเหมยผ่านไปสักพักจึงเอ่ยขึ้นเจ้าผอมลงนะ ร่างของหลี่เฉียนเหมยสั่นเทาหยาดน้ำตาไหลออกมาจากมุมสายตาความทรงจำของนางกลับมานานแล้วและจดจำถึงเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ตอนนี้พอได้เสียงหวังหลินนางจึงไม่สามารถอดทนได้อีกแล้วหยาดน้ำตาไหลรินออกมาผีเสื้อสีแดงมองเรื่องราวทั้งหมดนี้และตกตะลึงไปชั่วขณะนางมองทั้งสองคนและขบคิดเงียบๆปรมาจารย์ตาวาความฝันถอนหายใจและพาลูกสาวเข้ามาหาค่ายกล พริบตาเดียวทั้งคู่ก็ห่างจากค่ายกลเพียงร้อยฟุตค่ายกลกงล้อส่งเสียงซี่ๆเป็นสัญญาณว่ากำลังเปิดใช้งาน หวังหลินเลื่อนสายตาออกมาจากหลี่เฉียนเหมยและมองมายังปรมาจารย์ตาวาความฝัน สายตาเปล่งประกายเจิดจ้าแต่ก็หายไปเพียงไม่นาน หวังหลินสะบัดแขนและหยุดค่ายกลกงล้อ หลุมรูปทรงวงรีปรากฏขึ้นเบื้องหน้าปรมาจารย์ตาวาความฝันเพื่อนำทางมาหาหวังหลิน ปรมาจารย์ตาวาความฝันไม่ลังเลและพาหลี่เฉียนเหมยเข้ามาข้างใน เขาปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินและนั่งลงมองเตาหลอมจักรพรรดิด้านหลังและมีสายตาอ่อนโยนข้ารู้ว่าเจ้าชอบสุรานี่คือสุราแพรฟ้าที่ข้าทำขึ้นเจ้าอยากดื่มหรือไม่ ปรมาจารย์ตาวาความฝันสะบัดแขนขวาขวดสุราแพรฟ้าลอยเข้าหาหวังหลิน หวังหลินมองปรมาจารย์ตาวาความฝันยิ้มรับสุราและวางไว้ด้านข้าง ปรมาจารย์ตาวาความฝันหยิบขวดสุราขึ้นมาจิบตลอดชีวิตของข้าหายากนักที่ข้าจะคาดเดาผู้คนผิดแต่เมื่อมันเป็นเรื่องเจ้าข้าชื่นชมว่าข้าประเมินเจ้าแต่ละครั้งต่ำเกินไป ในค่ายกลมายาข้าต้องลงมือส่วนหนึ่งเพื่อตัวเองและส่วนหนึ่งเพื่อลูกสาวข้า ตอนนั้นข้ามักจะเชื่อเสมอว่าถึงแม้เจ้าจะเก่งกาจแค่ไหน หากเจ้าไม่สามารถตัดขาดสัมพันธ์กับดินแดนชั้นในได้เจ้าก็ไม่มีค่าพอที่จะคู่ควรเป็นบุตรเขยของข้า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะบรรลุระดับบ่มเพาะถึงตรงนี้ได้ส่งนางสนมอันดับห้ามาให้ข้าและกลายเป็นบุตรเขยของข้า ตั้งแต่บัดนี้ไปข้าจะพาเผ่าแพรฟ้าเข้าร่วมดินแดนชั้นในข้าจะกวาดเส้นทางข้างหน้าให้เจ้าปรมาจารย์ตาวาความฝันดื่มไปอีกใหญ่น้ำเสียงตัดสินใจหลังจากคิดอยู่นานถึงเก้าเดือนหลี่เฉียนเหมยร่างสั่นเทานางหันกลับมามองผู้เป็นพ่อระหว่างทางมาที่นี่พ่อของนางไม่เอ่ยอะไรสักคำ นางเข้าใจว่าพ่อคือหนึ่งในห้ายอดปรมาจารย์แห่งดาราจักรโบราณ ด้วยตำแหน่งและระดับบ่มเพาะเขาไม่ได้เพียงแค่พูดประโยคนั้นเพื่อท่านแม่ ปรมาจารย์เต่าความฝันเอ่ยอย่างสงบนิ่งปล่อยให้อดีตเป็นเรื่องของอดีตหวังหลินข้าจะรอคำตอบของเจ้าที่นี่